สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูมาสอนวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะคะ เรื่องพืชรอบตัวเราค่ะ เนื้อหาที่นักเรียนจะต้องเรียนนะคะ ก็คือ 1 ส่วนประกอบของพืช 2 หน้าที่ของส่วนประกอบของพืชค่ะ ส่วนประกอบของพืชนะคะ ประกอบไปด้วย ผล มีเปลือก มีเนื้อห่อหุ้มเมล็ด ใบมีลักษณะเป็นแผ่นแบน ส่วนใหญ่มีสีเขียว ดอกมีสีและรูปร่างต่างๆ รากมีลักษณะเรียวยาวและแตกแขนงเป็นรากเล็กๆ ลำต้นมีลักษณะเป็นทรงกระบอกตั้งตรง และมีกิ่งก้านแผ่ออกไปค่ะ 1. ส่วนประกอบของพืชนะคะ เมื่อเราสังเกตในบริเวณต่างๆ รอบตัวเรานะคะ เราจะสังเกตได้ว่าพืชนะคะ แต่ละชนิดจะมีความแตกต่างกันออกไป ทั้งรูปร่าง ลักษณะ และสี เหมือนพืชในสวนสาธารณะจะแตกต่างกันกับพืชที่อยู่ในหนองน้ำค่ะ ส่วนประกอบที่สำคัญของพืชนะคะ จะประกอบไปด้วยผล ลำต้น ราก ดอก และใบค่ะ 2. หน้าที่และส่วนประกอบของพืชนะคะ นักเรียนลองเปรียบเทียบลักษณะของใบ ลำต้น และผลของพืชทั้ง 3 ชนิดนะคะ ซึ่งได้แก่ต้นถั่ว ต้นมะเขือเทศ และก็ต้นมะพร้าวนะคะ ซึ่งมีลักษณะแตกต่างกันอะไรบ้าง ส่วนประกอบของพืชแต่ละชนิดนะคะ ก็จะมีความสัมพันธ์กันกับหน้าที่ในการดำรงชีวิตของพืชนะคะ ส่วนประกอบรากมีลักษณะเรียวยาวและแตกแขนง เป็นรากเล็กๆ ลงใต้ดิน ยึดลำต้นให้ตั้งตรง ดูดน้ำและธาตุอาหารจากดิน ส่วนประกอบลำต้นนะคะ ทรงกระบอกตั้งตรง และมีกิ่งก้านแผ่ออก ลำต้นส่วนใหญ่จะอยู่บนพื้นดิน ทำหน้าที่ในการชูกิ่งก้านใบและดอก ลำเลียงน้ำจากรากไปสู่ใบค่ะ ลักษณะส่วนประกอบของใบนะคะ ก็จะเป็นแผ่นแบน ส่วนใหญ่มีสีเขียว มีเส้นใบต่อจากก้านใบ ทำหน้าที่ในการสร้างอาหาร นักเรียนช่วยกันพิจารณาภาพนะคะ หมายเลข 1 2 3 4 และ 5 คืออะไรกันบ้างเอ่ย สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูมีแบบฝึกหัดวิชาวิทยาศาสตร์ ให้นักเรียนชั้นป.1 นะคะทำแบบฝึกหัดหน้า 46 และหน้า 47 นะคะ ลงในแบบฝึกหัด อย่าลืมอ่านคำชี้แจงให้ชัดเจนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จากสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการ ขอบคุณค่ะ